สวัสดีผู้การ Azur Lane ทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนนะครับคลิปนี้ตัวเล็กสเปค UR นะครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันก็แค่ Elite ไม่ใช่เหรอวะมันจะสเปค UR จริงเหรอวะ ก่อนนะฮะผมก็จะมาแถลงไขให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับผมก็ขอเตือนกันก่อนแล้วกันเนาะ กิจกรรมแจก Shinano Chan นะครับผมก็จะอยู่ตั้งแต่ วันที่ 25 เดือน 4 นะครับผมไปจนถึงวันที่ 9 เดือน 5 เวลาบ่าย 2 ของประเทศไทย ก็อย่าลืมรับน้องกันไปด้วยนะครับ ด้วยความที่ว่าคลิปเรานะครับอาจจะมีผู้เล่นใหม่ปนมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ผมก็ขอเริ่มจากการปูพื้นฐานก่อนละกันนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินทุกลำในเกมนี้นะครับผมที่สามารถใส่เครื่องบินได้ 3 ช่องนะครับ ตอนที่ได้มาเลเวล 1 เลยจะมีเครื่องบินอยู่ช่องละ 1 ลำ ก็จะเป็น 1 ลำ 1 ลำ แล้วก็ 1 ลำนะครับรวมกันทั้งหมด 3 ลำแบบนี้ครับผมทีนี้นะครับหลังจากที่เราเริ่มทำการ limit break หรือว่าปลดดาวเพิ่มนะครับผมก็จะได้เครื่องบินเพิ่มมาในแต่ละสล็อตนั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยมันเขียนว่า all fighter บวก1ลำหรือก็คือช่องไหนก็ตามที่เป็นช่องสำหรับใส่แค่เครื่องบินประเภท fighter เท่านั้นนะครับจะได้เครื่องบินบวกเพิ่ม1ลำทีนี้นะครับในกรณีของดาวที่2ดาวที่3เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับตอนที่ปลดดาวแรกก็ได้ครับผมอาจจะเป็นการบวก all dive bomber หรือว่าเป็น all torpedo bomber ครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือเขียนว่า all aircraft ครับผมซึ่ง all aircraft เนี่ยหมายความว่าบวกเครื่องบินให้กับทุกช่องนั่นเองครับผม แต่ว่านะครับสุดท้ายแล้วเมื่อทำการ limit break ดาวเต็มนะครับผมสำหรับเรือระดับ common จนถึง super rare นะครับไม่ว่ายังไงก็จะมีเครื่องบินรวมได้สูงสุดแค่8ลำครับผม ซึ่งในกรณีนี้นะครับอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่แต่ละลำครับผมบางลำอาจจะเป็น3ลำ3ลำ2ลำบางลำอาจจะเป็น2ลำ2ลำแล้วก็4ลำโดยตัวละครระดับ UR ของเกม Azur Lane นะครับจะมีเครื่องบินรวมทั้งหมด9ลำ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็น Impeccable จะเป็น3ลำ3ลำ3ลำครับผม ในกรณีของชินาโนะนะครับจะเป็น2ลำ3ลำ4ลำหรือว่าฮาคุริวนี่จะเป็น3ลำ4ลำแล้วก็2ลำครับผม ในกรณีของ Shinano Chan นะครับผมเมื่อทำการ limit break เต็มนะครับใช่แล้วครับตัวของ Shinano Chan เนี่ยจะมีเครื่องบินทั้งหมด9ลำเท่ากับ UR นั่นเองนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับฟังสรรพคุณแค่นี้ก็เริ่มสนใจในตัวน้องกันบ้างหรือยังนะครับผม ถ้าหากว่าเทียบกับเรือที่ stat เท่ากันนะครับ damage output ของตัวน้องนะครับก็จะมากกว่าอย่างน้อยๆก็คงประมาณ 12.5% นะครับอันนี้ก็เป็นค่าคำนวณคร่าวๆเนาะเพราะว่ามีเครื่องบิน9ลำนะครับก็มีเครื่องบินมากกว่าเรือทองทุกลำในเกมนะ และที่สำคัญนะอันนี้โน้ตตัวใหญ่ๆไปเลยน้องแจกใช่เป็นตัวแจกมาให้ขนาดนี้เลยนะเว้ยจะไม่เก็บกันจริงๆเหรอ ก็สำหรับตัวของ Shinano Chan ก็ผมก็คงจะขายคร่าวๆเพียงแค่นี้แหละที่เหลือก็ให้เอาไปลองใช้กันเองแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเรือลำอื่นในกิจกรรมนี้บ้างดีกว่าว่าเราเอาไปเล่นท่ายากอะไรกันได้บ้างนะครับผม ก็นะครับสำหรับตัวละครที่2ที่ผมจะมาขายในคลิปนี้นะครับก็คือ Noshiro µ ครับผม ทุกคนได้ดูคลิป slow เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมเฮ้ยอะไรมันจะเหมาะเจาะกันขนาดนี้วะ skill ที่2ของโนชิโร่นะครับผมทุกๆ20วินะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่บนหน้าจอนะครับผมโดน damage จากตอร์ปิโดแรงขึ้น 40% ที่เลเวล10นะครับซึ่ง skill เนี่ยถ้าหากว่าโนชิโร่เนี่ยใส่เกียร์ของซากุระเอ็มพายมานะครับผม skill นี้จะทำงานครั้งแรกตอน5วินาทีครับผม เฮ้ย5วินาที5วินาทีนะเว้ยมันบังเอิญไปไหม นี่นะฮะพอกิจแมนแปลงร่างเสร็จนะครับผมกิจแมนทำการยิงต่อออกไปทันทีนะเห็นไหมครับที่เป็นรูปดาบ4เล่มนั่นนะครับ แน่นอนว่าถึงตายทุกเล่มครับผม แล้วยังได้ความแรงจากโนชิโร่ไปอีก 40% นะครับ อันนี้คือความแรงที่ไม่มี buff โนชิโร่นะครับผม ส่วนอันนี้มี buff โนชิโร่นะครับ เฮ้ยนี่ทีมงานมาตั้งใจออกแบบมาเล่นกับไคเซอร์กิจแมนปะเนี่ย คือแบบโนชิโร่เนี่ยไม่รู้ว่าจะขายอะไรเลยอะนอกจากแบบว่าขายว่าทำให้เพื่อนทั้งทีมต่อแรงอะนะแล้วยิ่งการที่ skill ออกทุกๆ20วิเนี่ยมันออกทับกับเฮเลนาเว้ยลองคิดดูว่ามีเฮเลนามีโนชิโร่อีกคนนึงเป็นชิมาคาเสะอ่ะ โอ้โหระเบิดเถิดเทิง เอาละฮะลำต่อมานะครับผมก็สำหรับ Formidable นะครับก็คงเป็นลำสุดท้ายที่ผมเอามาขายในคลิปนี้แล้วแหละ คงไม่ได้ขายอะไรเยอะนะครับสิ่งที่จะขายจริงๆของ Formidable นะครับนั่นก็คือ skill ที่1ครับผมสำหรับ skill ที่1ของ Formidable นะครับก็คือถ้าหากว่ามีเรือ µ ในทีมเนี่ยตั้งแต่3ลำขึ้นไปนะครับผม Formidable จะได้ preload นะครับ ก็นะครับ preload ก็คือการโหลดกระสุนการโจมตีตั้งแต่ตอนเข้าด่านครับผม ซึ่งไอการโหลดของ preload เนี่ยมาทำให้เราสามารถโจมตีได้เลยตั้งแต่เข้าด่านนะครับแล้วก็เลยทำให้ได้เปรียบทั้ง damage แล้วก็ทั้งเรื่องอื่นๆนะครับผม ทีเนี้ยบางคนอาจจะมองว่ามันยุ่งยากนะต้องเอาเรือ µ เพิ่มอีก2ลำเพื่อให้มันครบ3ลำนะครับผม ก็เมื่อวานนะครับผมเลยลองไปนั่งเปิดทีมอาคากิมิวเก่าๆนะครับผมแล้วผมก็ได้พบว่าเฮ้ย เกมเรามันมี item เปลี่ยนเรือธรรมดาเป็นเรือ µ นี่หว่า ก็นะครับสำหรับ item ที่เปลี่ยนเรือธรรมดาเป็นเรือ µ เนี่ยในเกมเราจะมีทั้งหมด2ชิ้นครับผม อันแรกนะครับคือชุดไอดอลชื่อว่า Celestial Body นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเขียนอยู่ว่า Ship equipped with this are classified as Mew Ship ครับผม และอีกชิ้นหนึ่งก็คือรองเท้าไอดอลครับผม Cosmic Kick เนี่ยเอฟเฟกเขียนเหมือนกันเลยเป๊ะๆทีนี้ในทีมผมก็จะมีเรือที่ถูกนับว่าเป็น µ อีก2ลำแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มี Formidable µ จะครบเงื่อนไข3ลำทีมนี้ต้องได้ preload ไปทดลองกันเลย ไม่ต้องเอาด่านยากเนาะสัก แถวๆนี้ก็พอ เอาแค่กดลงไปลองเฉยๆนะ นี่ เข้าไปแล้วทีมนี้ต้องได้ preload สังเกตด้านล่างทางขวาไว้นะครับ โหลดเสร็จละ ปึ๊บ นี่เข้ามานี่มี preload Formidable ปล่อยเครื่องบินเลยตั้งแต่เริ่ม แปลว่าไอเทมเปลี่ยนเรือธรรมดาเป็นเรือมิวใช้ได้ เนี่ยอะไรอะไรในชีวิตก็ดีนะฮะส่วนไอเทม2ชิ้นนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่าอ่ะจะเคยได้มาจากอีเวนต์มิวครั้งแรกนะครับผมทั้ง2ชิ้นเลยอย่างละชิ้น แต่สำหรับผู้เล่นใหม่จะต้องไปหาในด่าน SP ครับผม จะมีอยู่2ด่านแต่ว่าเนื่องจากว่าผมหาไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เสื้อหาจากด่านนี้ให้เล่นด่าน SP5 นะครับทั้งหมด60รอบ ส่วนรองเท้านะครับรองเท้าจะอยู่ที่อีกด่านหนึ่งSP แล้วก็นี่รองเท้าจะอยู่ที่ด่านนี้นะครับผม Polaris ให้เล่น SP5 60 รอบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อหาของคลิปนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากว่าใครมีวิธีใช้เรือเซตที่มาใหม่เนี่ยรวมกับเรือเก่าที่แบบเป็นท่าที่แบบท่ายากอ่ะไม่ใช่ท่าที่คนปกติเขาใช้กันก็ลองเอามาแชร์กันได้นะครับผม ก็จริงๆมันยังมีอีกหลายคอมโบเลยนะที่ผมจะไม่ได้ลองเนี่ย เอาเป็นว่าไว้เจออะไรดีๆอีกเดี๋ยวจะเอามาบอกส่วนใครเจออะไรดีๆอีกเอามาแบ่งปันกันได้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ